เจ้าพระสังฆเจ้า หากผู้ขา ยังลองลอยในพวกน้อยพวกใหญ่ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เกิดเป็นเทวดาก็สุขในเทวดา เกิดในพรหมโลกก็สุขในพรหมโลก เกิดในพระนิพพานก็สุขไปในพระนิพพาน นิพพานะปัจจโยโหตุโหตุโหตุ
ห่อเสื้อ
เออห่อเสื้อสิไปเกิดใหม่ ถ้าถ้าได้ดินดีปุ๋ยดีก็
เกิดงาม
ไปหว่านนี่ก็เกิดอีกว่าซั่น
อืม
คนเราก็มีบุญนำบาปหุ้มห่อห่ออยู่บางทีเราก็ มีความสุขบางขณะก็มีความทุกข์ เอาอยู่จั่งซี้ล่ะปะปนกัน
แล้วความดีที่หุ้มห่อเรานี่ ความชั่วที่หุ้มห่อเรานี่ก็พาเราไปตก ไปเกิดใหม่คือจั่ง
เออ
ผลไม้นี่ติครับ
เออ
ฉันใดก็ฉันนั้นครับ
ความดีความเออ
ฉันใดก็ฉันนั้น โอ สาธุ
บางทีบุญหลายก็ ทำบุญหลายก็ได้ อั่น ความดีความสุขสบายหลาย
อืม
เฮ็ดเอาเท่านั้นแหล้ว
ส่ำพอเศรษฐีเขาเกิดมาเขารวยโลดเนาะ
เออ บางหม้อง
อืม แสดงว่าเขาเจ้าก็สะสมไป
เป็นของเก่า
เป็นของเก่า
ได้มา
อืม ความหมายคือผม ผมบ่เชื่อซั้นเดะว่ามันสิมีชาติใหม่ซั้นเดะ เพราะว่ามันตายแล้วก็แล้วซั้นเดะครับ
บ่ อัน อ อรหันต์เพิ่นแหละเป็นเครื่องตัดสินว่า อั่น
สิไปเกิดอีกตายแล้วก็แล้ว
ตายแล้วอั่น ตายแล้วก็แล้ว ไปไปเมืองพระนิพพาน เป็นที่อยู่ของอรหันต์ที่ ดับกิเลส
อืม
บนโลกบนเทวดาบนนั่นบ่ได้
ครับ
อัน อัน แต่คุณงามความดียังตั้งอยู่ตลอดไปพวกอรหันต์
อืม คุณงามความดีของพระอรหันต์ที่ตั้งอยู่ตลอดไป แต่ว่าตัวเพิ่นนี่ตายแล้วคือแล้วเลย
เออ เออ
บ่คือพวกผมว่าเถาะ
หมายความว่าเพิ่นดับเชื้อ อั่น
บ่มีเชื้อแล้ว
อุปาทาน ตัณหา อุปาทาน กิเลส
กิเลสตัณหาอุปาทานดับเชื้อเบิดแล้ว เหลือไว้แต่คุณงามความดี
เออ ความอยากก็บ่มี อุปาทานความยึดก็บ่มี
อืม
อันเครื่องที่ให้มาเกิดบนโลก อันเมื่อนี้โลกเทวดาในพรหมก็บ่มีก็เลยอยู่โลกพระนิพพาน
อืม
นิพพานังปรมังสุขัง มีแต่ความสุข
อันนี้เราองค์บักไง แล้วคมนี่นะ
รายละเอียด บาทเจ็ดปีครับ
เพราะว่าคุณพ่อบ่ได้เด้ครับ
บ่
คมครับแล้ว
บ่ให้ด้วยกัน
ตอกลายใหม่หมด
แต่เขาทำที่เรียนกันเห็น
ประมาณนี้ครับ
เขาเห็นบ่ได้
คือ
ว่า
ผิวเนี่ย
เท่าไหร่ได้รอดจังสิได้
เฮ้ยตอนนั้นพี่
ผิวเป็นสำริดแล้วเนาะ
อืม
บานนี่จะมีการใช้ทองคำละลายประหลอด ละลายแล้วเอามาท่า ท่าเสร็จแล้วปุ๊บเอาไฟไล่ประหลอดออกนี่แหละเปียกทองทองนี่จนสมครับ
หลายบาทด้วย
ได้คุณพ่อ
แล้วก็
มาหามันบ่ได้ยินเนาะ
อย่างของอ่ะ อันนี้เขาจะบรรจุอย่างอาจารย์
บรรจุคัมภีร์
แต่แสนนึงก็สิจกใจกันแล้ว
ถวายพ่อแม่
ทั้งในนี่ที่บรรจุพระสูตรคัมภีร์ครับ
นี่นี่ครับ
นี่แล้วก็เม็ดยาที่
มันก็ตู้เก็บได้ก็ได้
ครับ
เมตากตาลสาอิ ติหังจโตโลตินังติติตากตาลสา ติหังจโตโลตินังติติตากตาลสาอิ มั่งเลยหรือว่าถือว่าต้อง
อืม ครับ แล้วบ่ครับหลวงปู่ครับ ปู่ครับ อนุโมทนากับโยมที่ถวายทองร่วมกันมาหน่อยครับ ที่ถวายทองร่วมยอดพระธาตุครับ เอานี่ก็ได้ครับหลวงปู่ครับ
ได้ครับ โอ้อันนี้ก็ข้ามไปกันไป
เออเสียบเลย ไหนจับตรงนี้ นั่นละ นั่นละ ผมไม่เป็นไร ใส่ได้เลย ใส่เลย
เอาเอาพี่ไหน
ยังครับ
เอาพี่เอาพี่ไหนไป
ปีไหนหมายถึงอันไหนครับ
เอาชื่อไหม
ชื่อ
ชื่อผู้หายท้อง
ทั้งทั้งหมดลูกศิษย์หลวงปู่ทั้งหมดเหรอครับ
เออ
ทุกคนนะครับที่ร่วม ถวายทองสามกิโลครึ่งเกือบสี่กิโลครับ
ไม่ตาอัน
นี่นานแล้วนะ
อันตายจากมนุษย์แล้วก็ที่เป็นเทวดาไป
นานแล้วนะ
อานิสงส์นะครับ
เออ
อานิสงส์ผู้ถวายทองใช่ไหมครับ
เออ ร่างกายก็งามเสียงกับสิมวนมีอายุเยอะ
ครับ
เมื่อใดพระพุทธเจ้าว่าอริยเมตไตรบังเกิดเมื่อนี้ก็จังที่ได้บังเกิดไป
ครับ
ได้ฟังธรรมแล้วบรรลุอรหันต์ไปเลยไป
ครับ อานิสงส์การถวายทองครับหลวงปู่
เออ
อ๋อ
ถือบ่ทุกข์บ่ยาก
สร้างยอดพระธาตุนะครับ
เออ
ปู่ชมเบิงเลยครับยอดพระธาตุนะครับ ฝั่งเพชร
สวยที่สุดในโลกเลยเนาะ
ครับ
ก็ที่ได้เกิดในชั้นดาวดึงส์นะ
ของว่าง
ครับ
ก็ที่ได้พากันไปไหว้ พระจุฬามณี โอ้พระธาตุมุนี คือกันกับผู้สร้างไว้ในโลกมนุษย์แท้ว่า
<laughs> ครับ
<laughs> ดีใจดิ เอาไปห่างกับส้มสวนสุนันทาบนสวรรค์ มีแต่แนวหอมๆมีแต่แนวดีๆ
ครับ
ศาสตร์สุดท้ายก็ได้ มาเกิดใน ศาสนาพระศรีอริยะได้บรรลุอรหันต์ไม่มีปัญหาอย่างไร
ครับ
ทุกคน
ครับครับทุกคนนะครับอนุโมทนาสาธุครับหลวงปู่ครับ หลวงปู่ครับขออนุญาตอนุญาตให้เผยแพร่ได้ไหมครับ
ให้แพรวันเลย
แต่ว่าอย่างไรอนุโมทนาสาธุนะครับหลวงปู่ครับ
เออ
เอาอีกสักกี่กิโลดีครับ
เบา
<laughs> พอยังครับ <laughs> พักผ่อนก่อนครับผม
พักผ่อนก่อน มื้อนี้ก็ต้องข้ามเพื่อกัน
ทองคำ
<laughs> ไม่ต้องแก้
ทองเคครับ อันนั้นทองเคอันนู้นอันนู้นทองเค